สุโขทัยพบกับราชบุรี นะครับ สุโขทัยนัดที่แล้ว นะครับ ไปเยือนเชียงราย ยิงขึ้นนำก่อนนะครับอามาโต้เริ่มที่จะรู้แล้วว่า ทีมของตัวเอง กับทรัพยากรที่มีอยู่ควรจะต้องเล่นระบบไหนอย่างไร นะครับอามาโต้เลือกจะเล่นระบบ สี่ สาม สาม แล้วก็สามารถยิงขึ้นนำก่อนได้ด้วย หนึ่งศูนย์ ผมว่ารูปเกมโดยรวมโอเค ผมว่าดีขึ้นแล้วก็นี่น่าจะเป็น แพทเทิร์น นะครับที่ อามาโต้ใช้ในฤดูกาลนี้ สามเกมหลังสุดนี่ไม่แพ้นะครับ ชนะหนึ่งเสมอสอง ก็ทำให้อันดับตารางคะแนนดีขึ้นความมั่นใจดีขึ้น นะครับ แล้วก็การเล่นในบ้านผมบอกได้เลยนะครับว่าแข็งแกร่งมาก นะครับแข็งแกร่งมากนะครับก็ น่าสนใจครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงอ่ะมาดูราชบุรี ราชบุรีมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ราชบุรีก็ ด้วย squad ทีมที่ไม่ใหญ่มากนะครับด้วย squad ทีมที่ไม่ใหญ่มากตัวผู้เล่น จึงมีโอกาสเปลี่ยนแปลงจากนี้น้อยมาก น้อยมากๆครับเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ขณะเป็นเกมรุก เอเวนฟอร์เตสนะครับอยู่ด้านขวาสิทธิโชคกันหนูอยู่ด้านซ้าย นะครับ แดเลเป็นหน้าเป้านะครับ แล้วก็ใช้มิดฟิลด์สามตัวโดยใช้จักรพันธ์แก้วพรมเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหรือหน้าต่ำอืม การเล่นเกมรุกก็โจมตีทางด้านข้างได้ดีโดยเฉพาะฝั่งเอเวนฟอร์เตส เข้าตัดในนี่เขายิงได้ทุกจังหวะนะ ถึงแม้ว่าทั้งมีคู่ต่อสู้บล็อกเขาก็ยิง นะมันเป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งทักษะที่เด็กไทยต้อง ต้องศึกษานะโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่เขายิง เอ่อลอดขาคู่ต่อสู้ไปเนี่ยคือลูกแบบเนี้ยบางครั้งเด็กเราเนี่ยถ้ามีคนบล็อกก็จะไม่กล้ายิงแต่บางครั้งการบล็อกกับคุณดูให้ดีจังหวะเขาบล็อกถ้าเขาก้าวขาออกเนี่ยมันเป็นช่วง timing ที่คุณยิงแล้วสวนเนี่ยประตูมันจะมองไม่เห็น ที่เจอลำปางก็ยิงแบบนี้ก็น่าสนใจขณะเป็นเกมรับเล่น สี่ สี่ สอง pressing จักรพันธ์แก้วพรมจะขึ้นมายืนเป็นหน้าคู่กับเดเลก็จะเป็น สี่ สี่ สอง เป็นระบบที่ดีมาก transition ดี pressing ดีนะครับผมว่า ผมว่าใช้ได้ ผมว่าใช้ได้เลยฤดูกาลนี้ดีมากๆผลงานดีมาก แต่ การไปเยือนสุโขทัยเนี่ยมันไม่ง่าย ซะแล้วสินะครับแล้วเกมล่าสุดราชบุรีก็ ฟอร์มก็ลุ่มๆดอนเหมือนกันนะอ่าแบบว่าไม่ใช่ลุ่มดอนก็ถึงขนาด เอ่อชาบี้โมโลออกมาสัมภาษณ์ต้องมาพูดคุยกันใหม่แล้วเกี่ยวกับ การเล่น น่าจะ drop ลงไปบ้าง นั้นเกมที่ไปเยือนสุโขทัยเนี่ย โอ้โหแบบ วิเคราะห์ยากมากเลย ผมจะให้เสมออีกก็ เอาแล้วกันนะก็ตามฟอร์มอ่ะผมให้เสมออีก ผมให้เสมอนะครับผมให้เสมอแล้วกันนะผมให้เสมอแต่ผมเอนไปทางเจ้าบ้านมากกว่านะนะครับสำหรับคู่นี้ <coughs> นะครับ
Audio Jungle.